ในงาน Star Wars Celebration ยุโรป สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเราได้คอนเฟิร์มแล้วครับว่านักแสดง Lars Mikkelsen จะมารับบท Grand Admiral Thrawn เวอร์ชันคนแสดงในซีรีส์ Ahsoka ผมมี สาม เหตุผลด้วยกันว่าทำไมเขาคือนักแสดงที่เหมาะกับบทนี้ที่สุดครับ เหตุผลแรกคือการพูด เพราะว่า Mikkelsen เนี่ยคือคนพากย์เสียง Thrawn ในซีรีส์ Rebels
To defeat an enemy, you must know them.
ซึ่งก็ได้เสียงตอบรับอย่างดีเยี่ยม ดังนั้นใน Ahsoka เนี่ยรับรองว่าอย่างน้อยที่สุดเสียงของ Thrawn เวอร์ชันนี้เป็นไปตามที่เราคุ้นเคยแน่นอน เหตุผลที่ สอง คือบทตัวร้าย Thrawn เนี่ยเป็นตัวร้ายที่ฉลาดและเยือกเย็น ซึ่งก็เป็นบทที่ Mikkelsen เนี่ยถนัดมากๆ เราเห็นเขาเล่นบทแบบนี้ใน House of Cards The Witcher Sherlock และทุกครั้งที่เขาออกมาก็ขโมยซีนไปเต็มๆ เห็นเขาในชีวิตจริงอาจจะดูเป็นคนใสๆอบอุ่น แต่เวลาบนจอเนี่ยถึงบทบาทแน่นอนครับ และเหตุผลสุดท้ายคือ Mikkelsen ให้สัมภาษณ์ว่าเขามีเชอร์ล็อกโฮมส์เป็นแรงบันดาลใจในการแสดงบทนี้ ซึ่งตรงเป๊ะๆกับความรู้สึกผมตอนอ่านหนังสือ Heir to the Empire ซึ่งเป็นหนังสือเล่มแรกที่ Grand Admiral Thrawn ออกมา ว่าตัวละคร Thrawn เนี่ยก็คือเชอร์ล็อกโฮมเวอร์ชัน Empire ชัดๆเลยครับ เราจะได้เห็น Lars Mikkelsen ในบท Grand Admiral Thrawn ในซีรีส์ Ahsoka ที่จะฉายในเดือนสิงหาคมปีนี้ครับ